สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้องๆวง Treasure Treasure Map กลับมาแล้วจ้
TREASURE ใช่
เย่
กลับมาแล้วทุกคนแล้วก็เนี่ยมีน้องบอกแต่ตอนที่เราทำสิบสาม
า
สิบสี่นะคะว่าพี่คะทำสิบห้าต่อเลย
อืม
เราก็เลยรัดทุกคิวมาทำสิบห้าให้ก่อนแม้ว่ามันจะไม่ได้มาต่อเนื่องกัน
ใช่
แต่ว่าเราก็ตั้งใจจะทำก่อน T-MAP อี พี อื่นอะไรเงี้ยก็เลยรัดมาให้นะคะใครที่ยังไม่ได้ดูสิบสาม
อืม
สิบสี่ก็ตามไปดูได้แต่เหมือนสิบห้ามันก็ไม่ได้ต่อกันอะไรประมาณนั้นนะ
ใน playlist จ้ะ
เหมือนเหมือนน้องจะไปทำอาหารสักอย่างอะทุกคนแต่ว่าที่เราดูล่าสุดที่เป็น
ทุกคน ไม่แน่ใจ
special ก็คือน้องทำอาหารแบบมีพัฒนาการขึ้นแล้ว
ใช่อัน
ใช่
เราอาจจะต้องมาดูกันว่า
นี้น่าจะ ย้อนกลับไป
ว่าจุดกำเนิดเริ่มต้น
เริ่มต้น
เพราะว่าชื่อ
จุดเริ่มต้น
เป็นยังไง
คลิปตลกมากทำวันนี้กินวันไหน
เออจากช่องของเรานั่นเองทุกคนต้องขอบคุณบ้านซับด้วยนะจ๊ะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณบ้านซับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ด้วยครับก่อนจะไป
ับ
ะ
ดูกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยค่ะ
เย่
และแน่นอนนะครับ Membership ได้ดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมาย แล้วก็ไม่ต้องย้ายแอปให้วุ่นวายด้วยจ้า
เย
จ้า
อย่าลืมตามดูเต็มๆได้ใน
้
Facebook นะครับ
Facebook
แต่ถ้า Membership ก็ Playlist Exclusive for Member ได้เลยนะครับ
ถูกต้องจ้าทุกคนน่าจะหาเจอแล้วเนาะไปดีกว่าจ้
ฝาก ด้ว ย
ไปจ้า
า จบ
จบแล้ว
เย
แล้ว
้ อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน
โอ๊ย
Facebook นะคะ Membership ใน Playlist Exclusive for Member เลยจ้
น่ารัก
ใช่แล
า
น่ารัก้เลยอะ
วทุกคน
ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อคลิปว่าทำ
ทำ
ทำ
วัน
วันนี้
วันนี้
นี้
กิน
กิน
กินวัน
วันไหน
วันเออ
ไหน ถามว่าถามว่าทำอาหารเนี่ยนะคะ เราจะเล่นนารูโตะวิ่งนารูโตะกันหรือเปล่า <laughs> เราจะไปโยนหิน
มึงเราเด็กเด็กเล็ก
เราจะไปโยน
หินกับ
อะ
หินน้ำ
แม่น้ำ เออ
เอ็นดูอ่ะ
ล้างไก่สามรอบแต่ว่าไก่หกไปครึ่งหนึ่ง
ไก่หกไปครึ่งหนึ่งได้
พูดลบนี้
สภาพตอกไข่ด้วยหัวปึ้ง
ฉันชอบมาก
เออ
ติดที่หัวนายโคตรฮา
มาตีผมนาย โคตรตลกเลยอะ
หรือจะเป็นแบบสูตรหมักผมแบบใหม่บำรุงเส้นผมด้วย
แต่
เอาไข่เหรอ
สงสารน้องนะแบบได้กินสองมือไอ้เด็ก
ได้กินสองมื้อต่อวันเพราะอะไรทำใช้เวลานานมากจริงๆทุกคน
ทำนานมากใช้เวลานานมากแต่ฉันเข้าใจนะมันยาก
มันยาก
คือมันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนนะการทำกับข้าวอ่ะ
เธอ และประเด็นก็คือว่าเตาฟืนนะคะ
จริงต้องผ่าฟืน
กูก็เป็นคนทำอะไรแบบนี้ไม่ได้อ่ะ
ผ่าฟืน
ต้องทำตั้งแต่ผ่าฟืนคิดดู
ใช่
ต่อให้แบบมีสมาชิกเยอะแค่ไหน
จริง
ก็ยังไม่ได้
แต่ทุกคน skill การทำอาหารแบบไม่ได้ไม่ได้มาติดตัว
ไม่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 เท่ากันไม่ได้ทุกคนใช่
จริง
ไม่ได้น้องเด็กเด็กๆกันอยู่เลย
แต่ดูแบบพักตีดูแบบดูเก่ง
ใช
โปรอยู่นะ
อยู่นะทำได้
่
โปรอยู่นะ
แบบหลายอย่างเ
จริง
ใช
ลยเออดูแบบมีเซนส์ในการทำอาหาร
่
ดูแบบมี skill ในการทำอาหารใช
ที่ดี เออ
ส่มกับความเป็นพี่นะเขาก็สามารถจะแบบ
เออน่ารัก
ให้คำแนะนำไอ้เจ้าจุ้มได้อยู
ได้ได้อ่ยู่อย่างคุณทยานซอกก็คือตอนแรกก็คือก็คิดแล้วแหละจะทำอย่างดีแต่ว่าจะมีจุนคุณยุนคุณยุน
คุณยุน
คุณยุนบอกว่าลองแบบนี้ไหม
เออ
เออเป็นสาย
แบบแบบใหม่แบบสับ
แบบแบบแบบ
เสน่ห์สายเสนอเสน่ห์อะไร
ใส่เสนอ <laughs> ใส่เสนออยากลองทำแบบ
พูดอะไรวะ
ใช
ใหม่เออ
เออแบบกิ๊บเก๋
ก็ถ้าเกิดสมมติทำแล้วมันอร่อยมันก็จะแบบมีเรื่องพูดต่อไปอะถ้าไม่อร่อยก็จะได้รู้ไว้
อ๋อ
นะ
เออ
นะอยากเป็นผู้
ก็แบบ
เอ็นดูนะ
มันต้องมี
บุกเบิก
อยากเป็นผู้เวิร์ก
มันต้องมีครั้งแรกเสมอเพราะว่าอย่างทำแพนเค้กใส่ใส่ทำเครปใส่พริกก็
จริง
ใส่พริกใส่พริกป่น
คือครั้งแรก
จริงเอ็นดู
แล้วก็อะไรนะอะไรไม่รู้ที่ที่อะไรที่บอกว่าเหมือนมีทะเลอยู่ใน นั้นอะ
เหมือนจะเป็นแพนเค้กนั่น
แพน
ต้อง
แหละ
เค้ก
เค็มมากอะต้องเป็นพาจอที่เค็มมากอะมึงขนลุกตาม
ไอ้เต้าน้องเล็กบอกอะเหมือนมีทะเลอยู่ในนั้น
จริง
ฉันเอ็นดูมาก
เธอฉันแต่ว่าน้องได้ทำมะเขือชุบมะเขือทอดฉันอยากให้น้องได้ลองกินกับิน้ำพริกกะปิ
จร ง แล้วเราชอบกินมากเลยมะเขือทอดอ่ะ
เออ บ้านเรานะทำชุบชุบไข่
ใช่ มะเขือชุบไข่แล้วก็ชะอม
กับน้ำพริกกะปิ
ถ้ามีน้องมีโอกาสอยากให้น้องได้ลองเดี๋ยวเดี๋ยว
กลืนน้ำลายเลยเนาะ
แต่ที่เกาหลีคือเขากินแค่นั้นเลยใช่ไหมแบบแค่มะเขือชุบไข่
ก็ปลาทู
ให้มันมันเป็นเครื่องเคียงอย่าง
เครื่องเคียง
อย่างหนึ่ง
หนึ่ง
ใช่
อ๋อแต่เตยไม่ค่อยชอบกินมะเขือไงก็เลยแบบเออไม่ชอบ
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าน้องมาเดี๋ยวพี่จะแกะปลาทูให้ไม่มีก้างและพี่จะเลาะตับตับปลาทูที่มันขมๆ
โอ
อ่ะเอาออก้ไป
ออก
ย
พี่จะเอาออกให้พี่จะทอดอย่างดีพี่จะแกะ
อืม น้อง
ก้างไม่ให้มีก้างเลย
น้องจะไม่ต้องมีก้างติดคอ
ใช่
ส่ง full support แต่
แน่นอน
ให้น้อง
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
<laughs> ให้น้องได้กิน
น้องกินไม่ได้
ให้น้องกินเนื้อปลาทูส่วนเราพวกเรากินหัว
จริง
ทีมงานได้กินนะพี่กะปิบอกว่าอ๋อ no no no
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่เข้าไปถึงน้อง
ส่งเมนูไป full support ทีมงานไม่ให้ผ่านนะคะโทษด้วย
ไม่ได้ เอ็นดู
บอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก
ไม่ถึงน้อง
Treasure Map เห็นน้องทำมะเขือเทศเลยอยากให้น้องกินกับ
อยากให้น้องได้ลองชิม
อยากให้น้องได้กิน
และกิน
แบบ
ชะอม
แบบไทยๆ
ไทยๆ เออ
เอ็นดูเอ็นใจมาก
เธอแต่ฉันประทับใจการทำเครปมาก
พลิกเครปด้วยมือ
พลิกเครปด้วยมือนี่บอกเลย
คำถามคือทำทำไม
มึงมันเป็นกิมมิกมึงไม่เคยที่กูบอกไงว่าเชียงใหม่มีร้านไก่ทอดที่
ทอดด้วย
เอามือ
ทอดด้วยมือนี่ก็คือ
มือ
พลิกเครปด้วยมือ
พลิกเครปด้วยมือถ้าเกิดสมมติขายชิ้นละห้าพันแต่ว่าพ่อค้าใช้มือฉันก็ซื้อ
ปังมาก
ถ้าเป็นน้องขายกี่บาทกูก็ไป
ใช่จริง
แต่ต้องเป็นน้องนะคนอื่นเอามือพลิกไม่
แล้วเป็นน้อง ไม่ไม่ซื้อ
ห้าพันไม่เอา
ใช่
แต่น้องได้
แล้ว skill แบบกูก็ร้อนไปด้วยอย่าเอามือจับ
มึงแต่ เข้าใจนะคือแบบว่าบางทีอ่ะเวลาเราใช้ไม้พายอ่ะมันไม่ถนัดในการใน
มันไม่ถนัด
ใช่ใช่
การแซะ
ไง
ใช่
แต่แบบอย่างเงี้ย
บางทีมันอาจจะขาดไงมือมันอาจจะแบบ
เออ
จริง
ประคับประคอง
ทีเดียวได้
แต่พอ
ได้
เลย
ออกมามันน่ามันน่ากินอยู่
ดีอยู่มีการทาทาวิปครีมอะไรอย่างงี้เป็น
ทาวิปครีม
ยิ่งไก่รอบแรกอะน่ากินมาก
แบบ
ไก่ตุ๋นลองไหมเรา
ไก่ไก่รอบแรกน่ากินมาก
จริงๆฉันว่ามันนะมันทำไม่ยาก
ไม่น่ายาก
ทำน้ำซุปใส่ปรุงปรุงน้ำซุปปรุงซอส
ขนาดน้องบอกว่าปรุงมั่วๆยังอร่อย
กะเอาด้วยมือเออได้ด้วยความรู้สึกกะด้วยความรู้สึก
แล้วไก่หมักให้มันนุ่มๆแล้วก็ใส่
จริง เนาะ
มะเขือเทศมันฝรั่งถั่วลันเตา
คือน้ำลายเลยอะ จริงคือหม้อคือหม้อแต่หม้อแต่หม้อ
บรอกโคลี
หม้อใหญ่มาก
นั้นอะมันมันเก็บมันเก็บความร้อนดีมาก
มันร้อนมากมัน ใช่
อ๋อแบบเกาหลี
แล้วก็สามารถทอดไข่ได้จริงๆนะเว้ย
หมายถึงฝามันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าแบบ Family Outing หรือรายการเกาหลีอะเขาก็ทอดไข่กันตรงนั้นตลอดเลยมึง
แต่ว่าน้องทำไม่สำเร็จเพราะว่าไข่มันไหล
มันไม่กระทะมันนี่
มันโค้ง
มันโค้ง
ฝามันโยก
ฝามันโค้งงี้
หนูหนูหนูต้องฝาเรียบเรียบหน่อยนะลูกใช่
ตรงๆหน่อยน้องตอกปุ๊บไหล
ปรึบ
ใครมาก่อการร้าย
ไข่มาจ้า
ไข่มาก่อการร้ายตรงนี้
ใครมาก่อการร้ายตรงนี้
โอ้ยมึงน่ารักไอเด็ก
น่ารักมาก
เออน่ารักจริง
แล้วชุดน่ารักมากเลยเนาะ
มีสีสีคู่คู่
จร
เหมือนเทเลทับบี้อิ
กัน
งเหมือน
ย่างอย่างอย่าง
เหมือนเทเล
เทเลทบี้
ที่บอกเหมือนเทเลทับ
บี้
เทเลทบี้จริง
บี้
ทุกคนน่ารักมาก
แล้วยิ่งใส่ฮูดแบบเด็กเล็ก
เวลาใส่ฮูดแล้วแบบรูดรูดนิดนึงอะ
อืม
และชอบตอนที่แบบว่ากับข้าวเสร็จแล้วอ่ะแล้วจะยกไปปลุกว่าลูกตื่นไปตื่น
เอ็นดู
คือน่ารักมาก
ปลุกอะไร
กำลังนอนอยู่
แล้วก็อะไรไม่รู้ว่าซับอะลูกเขยเผาฟืนแม่ยายโอ้โหอะไรกันเนี่ย
เอ็นดูนะ เอ็นดูนะทุกคน
คุณลุงคุณลุงที่มาสอนผ่าฟืนเขาบอกว่าพักตีเยี่ยม
น่ารักมาก ยัง
คือ
มีทักษะ
แต่น้อง
skill
ที่ดี
เป็นคนเรียนรู้เร็วอยู่แล้วด้วยเนาะเท่าที่ดูมาหลายๆอันเรารู้สึกว่า
จริง แป๊บเดียวทำได้
เออน้องเป็นสายแบบสายแบบเรียนรู้ทุกอย่างอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้
อืมอืมอืม
แอบสงสารฮารุโตะที่ถูกให้กิน
ย
กิม
กิมจิ
กิ
จิ
เผ็ด
มจิ
เนาะแต่ว่าทุกคนรู้นะว่าน้องไม่กินเผ็ดแต่อยากให้น้องลอง
แต่อยากให้น้องลอง
เผ็ดจนต้องไปกินนมเลยอ่ะ
นมเอานมกรอกปาก
เธอแต่ว่าแต่ถือว่ารสชาติใช้ได้เพราะว่าทุกคนบอกว่าอร่อยแต่เผ็ด
อร่อยแต่แค่มันเผ็ดเออ
อืม แสดงว่าทำผ่าน
อาจจะ
หมายความ
อยู่
แบบว่าหนักหนักมือตรงพริกไปหน่อยนึงแต่รู้เลยว่าน่าจะอร่อยแล้วแบบทำสดๆใหม่ๆแล้วก็กินกรอบ
ว่าอร่อยอยู่ อืม ใช่แต่จริงๆพริกเกาหลีมันไม่ค่อยเผ็ดหมายความว่าน้องต้องใส่เยอะมากจริง
ๆเยอะมาก
แต่มันก็ดูแดงมากเลยเนอะที่เราเห็นที่น้องหมักอ่ะ
ๆอืม ปกติพริกเกาหลีแบบไม่ค่อยเผ็ดเลยทุกคน
ฉัน
อืม
สีมันเฉยๆ
เอ็นดู
จริง
อืม
ตอนที่จุนไงอยู่กับพักตีนั่งทำอยู่ตรงนั้นนะ
มึงที่เขาแบบเป็นเหมือนบรรยากาศคู่รักที่พี่ซอกบอกอ่ะคือแบบ
เหมือนเหมือนคู่รัก
เป็น
น่ารักมากแล้วชุดคู่กันสีชมพู
พยายามชอบเป็นชิป shipper
shipper ใช่
shocking pink เราหนึ่ง
เขาน่ารักมากแล้วก็นั่งอยู่จุ่มอยู่สองคน
น่ารักเนาะ
และชอบที่จูบอกว่านายกล้าพูดยังไงว่ามันอร่อย
เอ็นดู เออทำหน้าแบบ
ทำพูดมาได้ยังไงว่ามันอร่อยอะ
แล้วหน้าสวย
จริงหน้าแบบ
หน้าบอกขนาด
หน้าหน้าแบบสงสัยอะ
ฉันทำเองอะฉันยังไม่กล้าพูด
จริง
แต่จังหวะที่ชิมครั้งแรกหน้าได้อยู่
หน้าแบบ
หน้าแบบหน้าแบบมี
เอ๊ะอ๋อแบบช็อต
มีคำถามมากมาย
คำถามหน้าแบบมีคำถามอะอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ว่า จริงว่ากูต้องเติมอะไรให้มันดีขึ้นวะ
ทั้งสอง แบบทั้งสองคนแบบช็อตพร้อมกันอะแบบ
แบบ
เป็นรสชาติที่เหนือคำบรรยาย
ต้องทำอะไรอะ เลยต้องกู้ภัย
ต้องกู้ภัยให้เจ้ากิมจิ
ยังดีที่กู้ภัยกลับมาได้ปฐมพยาบาล
ดีที่สามารถกู้ได้
จริง
เก่งมากเก่งมาก
กิมจิ รอดทุกคนน่ารัก
เธอแต่ฉันชอบการการละลายช็อกโกแลตมาก
ใส่เป็นก้อน
ใส่เป็นก็เอ้ยแต่จริงๆแต่ว่า
แต่ว่าเขาละลายในกระทะด้วยอะปกติเขาจะใส่หม้อไหม
ใช่แต่ว่า ปกติเหมือนจะแบบว่าจะใช้
ใส่ถ้วยไงแล้วก็เอาถ้วยไปโดน
ถ้วยแล้วก็เอาไอน้ำ
อ๋ออ่ะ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 
ความร้อนไง
เพราะว่าเขากลัวว่ามันมันจะไหม้ง่ายไง
ใช่มันจะไม่ง่าย
อันนี้เขาบอกแล้วเป็นแบบ TREASURE
Treasure Style
TREASURE ก็เทลงไปเลยทีมงานทักแล้วแต่
TREASURE style ไม่สนใจฉันจะทำแบบนี้
Treasure Style
เป็นการทำให้มันค่อยๆละลายโดยการใส่นมใส่เนยใส่อะไรลงไปเรื่อย
ใช่ ก็คือใครใครที่ทำสายเบเกอรี่มาดูก็คือกำหมัดแล้วช็อกแล้วหนึ่ง
ๆซอกน้ำเราหนึ่ง
แต่เราให้แต่ว่า
หนูโลกหนูโลก
นี่เป็นเทคนิคใหม่นะ
ไหนใหม่
เดี๋ยวในเดี๋ยววีคหน้าสถาบันสำคัญเอาเนี้ยเข้าไปในหลักสูตรนะ
ทำอย่างนี้เลยเหรอ
เลิกคนแบบนั้นเลิกละลายช็อกโกแลตด้วย
ได้หม้อแล้วก็ไอ้น้ำ
ถ้วยแล้วก็เออ
เป็นแบบว่าเป็นหลักสูตรการทำอาหารแบบน้องๆ TREASURE
อื ม
จบเรียน
แล้วคนมากนะตอนแรกอะ
คนมาก
เรียนจบมาแล้วได้ใบ cert ด้วย
คนเป็นก้อน
เอ็นดูเลยกระดองเบอร์ต้องมาศึกษาดูงานเราหนึ่ง
ได้เป็น ใช่ ฉันชอบตรงนี้
ให้เด็กเอ้
น่ารั
ยจ้ม
กุ
มีแต่ความน่า
เขาน่ารักมากๆ
จริง
รัก
เลย
แล้วพอเห็นพัฒนาการถึงอันล่าสุดที่เราทำอ่ะ
ทำเร็วแล้วนะ special
น้องเก่งขึ้นมากนะ
ใช
อ่ะทุกคน่แบบคล่องแคล่วไปหมดแล้ว
เว้ย แต่ว่าการทำอาหารมันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนจริงๆไง
จริง
จริง
ชอบแต่ชอบเวลาที่น้องบอกว่าทำไปแล้วแบบคิดถึงอมมาโอ้ย
เออเพราะเพราะคงแบบรู้สึกได้ว่าแบบ
มา เอาปะ
อัม
สลังเฮโยมาสลังเฮโย
อาปาอามาไซโย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่างเงี้ยได้ได้
มึงน่ารักอ่ะ
เหมือนกับว่าทำไปคงจะรู้สึกว่าเออการทำอาหารมันยากก็เลยคิดถึงแม่ว่าทำไมแม่ถึงทำได้
คิดถึงว่าเวลา ใช
จริงนะ
อะไรอย่างเงี้
่
เว้ยจริงๆอันเนี้ยแบบทุกครั้งเหมือนกันเวลาเราทำกับข้าวหรือเข้าครัวนี่ก็
ยแม่ทำได้ไง
skill การทำอาหารแบบติดลบทุกคน
ติดลบด้วย
อืม
ทุกครั้งก็คิดถึงแม่
ใช่จะรู้สึกว่ายากจัง
อืม จริงแล้วยิ่งแบบเวลาแบบไม่ได้กินข้าวแม่ไปสักพักหนึ่งอะมันจะคิดถึงข้าวแม่จริงๆนะเว้ย
อืม
แบบอุ๊ยอยากกินอันนี้ฝีมือแม่กินที่ไหนก็ไม่เหมือนแม่ท
อืม
จริง
ำอืม
จริง
เอ็นดูเอ็นใจ
และชอบมากแล้วทุกคนแบบว่าตอนจบก็คือคำใหญ่มากแบบ
ให้โดยองลองก่อนดู
ให้เรายองลองก่อน
ชอบที่แบบทีมงาน save น้องเพราะว่าหน้าแบบไม่ได้
ใช่ ปิดเอาไว้เอาหัวใจปิดเอาไว้
มึงก็นึกออกไหมอย่างเวลาที่เราไปกินเกาหลีแล้วแบบว่าเราเราห่ออ่ะแล้วแบบก็
มันจะปากปูม มันจะใหญ่มาก
บางที
บางทีจะเคี้ยวไม่ได้ด้วยเพราะว่าใหญ่เกิน
เคี้ยวไม่ได้
ถูก
ถึงขั้นแบบว่าต้องแบบอย่างเงี้ย
ปิด
ปิดแล้วก็
เอาออกนิดนึง
เอาออกนิดนึง
มึงพูดเราอยากกินเลยอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ไหว
มันใหญ่มาก
อยากกินอ่ะ
ฉันเอ็นดูมากที่แบบพี่ๆบอกว่าให้โดยองลองก่อนดู react ของโดยองว่าเป็นยังไงบ้างถ้าโดยองบอกว่าผ่านทุกคน
จริง เดี๋ยวอย่างเงี้ยนะ กินได
กินได้
้
ฉันบอกเลยนะว่าทุกคนไม่มีใครแกล้งกันเท่ากับ
รอ
TREASURE แกล้งกันแล้ว
แกงกันเอง
ถูก
ฉันชอบมาก energy ของทุกคนคือดีเลิศประเสริฐศรีมาก
เอ็นดูแกงนี้ด้วยต้มหมู
แกงต้มหมูมันนะ
ที่ไปผิงไฟ
ไม่ผิงว่าตอนแรกก็นึกว่าผิดไฟอ๋อต้ม
ไม่ผิงไฟ
จุ่มมากตรงนั้นนะ
หมู
ต้มหมูอยู่แต่ว่าใช้เวลารอให้เป็นประโยชน์
ใช่เพราะว่าแล้วดูแล้วข้างข้างนอกจะอากาศหนาวแล้วลมมันแรงมากดูมันมันมันอยู่ซีหนึ่งที่ลมแรงมาก
จริง กูชอบไปในที่ไปนั่งจุ่มอยู่
ไปนั่งแบบผิงไฟ
โอ้ยไอเด็กแล้ว
แล้วก็นั่งเบียดเบียดกันอยู่สี่คน
โอ้มันก็
ฉันน่ารักเนาะ
น่ารักเป็นก้อนคิดถึงทั้งเยดำแล้วก็
เนาะ น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช
มาชิโฮด้ว่ยทุกคน
วันนี้ที่มาชีโหโชว์ skill มาก
เออ
คิดถึงมาก
ตลกตอนที่หันไปว่าใจหยอกว่าทำทำไม
เออจะทำทำไม
ทำทำไมจะทำทำไมประมาณว่าจะมาจะทำทำไมฮือตรงนี้
เอ็นดูทุกคนดีใจที่ได้ทำทุกคอนเทนต์ของน้องเลยนะคะแล้วก็หลายๆอันที่ทุกคนรออยู่เห็น
ใช่
รอนะยาวมากเลยทุกคน
แล้วนะอยู่ใน list เนี่ยแหละ จิกจินเอยที่ อี พี สองดองไว้ทีมไอล็อกเอย
ใช่
funny moment ที่ขอกันมาอีกนั่นเอยทีมแมปหลายๆ อี พี ที่ขอกัน
รอติดตามได้เลย
ทุกคน list ยาวไปแบบ
list ยาวแบบมาก
ถึงปีหน้าแล้วอะ
เออสามารถ plan ไปได้อีกยาวไกลมาก
ยิงแต่ว่าสิ่งที่ไม่มีเวลาก็นั่นแหละ
ก็คือคิวถ่าย
พวกเรา
พวกเราเอง
วันนี้ยังมาได้แค่สามคนเลยทุกคน
พวกเรา ใช่ทุกคนพยายามแล้วจริง
จริง ก็หวังว่าจะยังอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะคะแล้วก็จะ support น้องๆอยู่ตรงนี้
ค่ะ เย
ถูกต้องครับ
นอน ดวงต้กแล
จร้ิง
ว ขอความร่วมมือเพื่ออย่างหนึ่งใครที่ตามไปดูใน Facebook อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ Facebook ให้ด้วยนะ
ใช
ฝากด้ว่ยนะเราต้องการกำลังเสริมอย่างมาก
ขอบ
จริงฝากกด follow ใน
ทุกคน
อยากให้
ใน Facebook ให้ด้ว
Facebook
Facebook เราเติบโตไปด้วยกัน
ย ใช่เราอยากให้มันสองหมื่นมันมันไม่ถึงสักทีทุกคนตอนนี้มันแบบหมื่นห้าจุ่ม
ฝากด้วยนะ ตอนนั้นคืออยากให้ถึงหมื่นพอถึงหมื่นแล้วเราก็อยากไปต่อทุกคน
ใช
ใช่แล้วก็อ่ยากให้มันโตขึ้นเรื่อยๆ
โตขึ้นเรื่อย
parallel ไปกับ
เฟซ YouTube
ๆเนาะ
YouTube
ตอนนี้ YouTube นำไปแล้ว
ฝากด้วยนะทุกคนใครที่ไปตามไปดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์พวกเรายังไม่ได้กด
กด
ใช่
ไลค์เพจก็
follow อะไรอย่างเงี้ย
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งของ WatchWhy Channel เนาะทุกคน
ฝากให้กำลังใจพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะครับจริงๆ
อืมฝากด้วยจ้า
เย้
แล้วทุกช่องทางเลย Twitter ไอจง ไอจี
ใช่ไป follow ไปเมามอ่ยกันได้
ตางๆ
ไปพูดถึงพวกเราได้เดี๋ยวเราจะตามไปหาจน
นะ ใช่
ใช
เจอ
่
ถูกต้องค่ะติชมกันได้เสมอนะจ๊ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดี
ใช่ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
าย
ไอเด็กจุ้ง